สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เฮียฮวด Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับมีให้ตีบวก เยอะมากบอกไว้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตีบวกกันนะครับ น้องเขาบอกว่าให้มาเปิด กระเป๋าสีส้มอัปเกรดก่อนสักหนึ่ง กระเป๋านี้ต้องเรียกว่าหนึ่งใบ เออหนึ่งใบครับ จัดไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ตรวจสอบไอเทมเลย มา ฟุบฟุบฟุบอ๋อ อันนี้ได้มาเรียบร้อยก็นี่ครับ มีให้เปิดสี่ใบด้วยกันนะครับ เริ่มที่ปีก่อนนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันน่าจะถูกที่สุด ไป ใบแรกเลยครับ เฮ้ย บวกสี่เว้ย ไมซุตโอซิลครับ แปดล้านหก แล้วก็ ศูนย์แปด แดงแล้วกัน ตอเรสไป ง่ายๆ จบเรื่อง ฮึบ อืม อาเบลลัว สิบล้านครับ บวกสี่ อืม ไม่แจ๋ว ไม่แจ๋ว เอาเป็นเบียร่าก่อนแล้วกันครับ มา ฮึช โอ้โห สิบล้านทุกตัว บวกสี่ทุกตัว สิบล้านทุกตัวเลยครับ เอาล่ะ แววเจ๊งมาแล้วครับ มา ใบสุดท้ายครับ สิบ ยู สิบ ยู นี่ต้องเป็น เลียวเนลเมสซี่ ใช่ใช่ ไปครับ ฮึบ อู้ย โคตรขี้เล เปโดรครับ เจ็ดล้าน ก็คร่าวๆก็เปิดได้ประมาณ สามสิบเจ็ดล้านเนาะ ประมาณนี้ครับ หักภาษีก็เหลือสัก สามสิบ ล้านได้ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สามสิบ ล้านก็ คิดเอาเองแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้ม โอเค ไปเริ่มตีบวกกันเลยดีกว่าครับ ไป มาเริ่มตัวแรกกันเลยครับด้วย อาร์เควลานี่เหรอครับ น่าจะใช่นะ อ่านยากครับ ก็อย่าไปสนใจมากขนาดนั้น สนใจว่าให้มันติดก็พอแล้ว โอเค ไป ตัวแรก สวยๆไปดิ โอ้โห ไม่รอดครับตัวแรก ตัวแรกไม่รอดนะ โอ้โห ได้บวกสองครับ ว้าย เซ็ง ก็มาต่อกันที่ ริคาโด คาวาโย นะครับ ห้าบวกสองอีกแล้วครับ บวกหกก็เพิ่งแตกไป ตัวนี้ก็ขอให้ ให้ติดแล้วกัน ริคาโด คาวาโย เหมือนมีแววว่ามันจะติดนะ เหมือนมีแววจะเห็นแสงม่วง ไปเลยครับ ไปดิ เออ ร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน ใช้ได้ สวยงามครับ ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปครับเป็นนาธาเนียนคลายนะครับ ก็เป็นคลายสักรวยนะครับ อย่าไปผวนกันล่ะ ก็เป็นบวกหกอีกแล้วนะครับ หนีไม่พ้นจริงๆบวกหกเนี่ย แต่นี่มันห้าบวกสาม แต้มไม่มีนะครับ มา ติดดิ เด็กหงอ่ะ โอ้โห แตก เด็กหงไม่ช่วยอะไร โอ้ ได้บวกสองครับ เออว่ะ ลืมไปปีสิบสี่ทีมันยังไม่ได้อยู่ลิเวอร์พูลนี่หว่า ก็เลยไม่ติดนะครับ เกี่ยวเหรอ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นสุดที่นั่นนะครับ ทีมชาติไทยของเราส่งเข้าประกวดนั่นเอง ก็ขึ้นบวกห้านะครับ โอ้โห ดูในรูปที่ปากซีดเลย <laughs> มาบวกห้าต้องติดแหละ รอจังหวะมันหน่อยแล้วกัน ไปครับ ติดไป ง่ายๆ ง่ายๆ โอ้โห ไม่ง่ายเลยเว้ย แตกง่ายมาก บวกสองไปครับ โอ้โห เซ็งเลย แตกอีกแล้ว เมื่อไหร่จะติดอีก ต่อไปครับ ไอหัวงอกโรบินฟานเปอร์ซี่นะครับ ขึ้นบวกหก ขึ้นบวกหกอีกแล้ว ขอติดหน่อยละกัน เพิ่งติดไปตัวเดียวอยู่เลยนะครับ ยังไม่แจ๋ว ยังไม่เจ๋ง ต้องเจ๋งกว่านี้ อีกสักทีนึงไป มา ติดนั่นแหละ ต้องติดนั่นแหละ โอ้โห ยังไม่ติดอีกอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ได้บวกหนึ่งด้วย เริ่มแล้วครับ เริ่มหัวเริ่มแบบครุกรุ่นขึ้นมาแล้วครับ ไอร้อนเริ่มมาแล้วอ่ะ โอ้ย ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็มาดูเบลหนึ่งบวกหนึ่งกันดีกว่าครับ ร้อยห้าสิบล้านนะครับ สองตัวเนี่ย ก็มาดูว่ามันจะแตกหรือเปล่านะ ติดหนึ่งบวกหนึ่ง เสียวเหมือนกันนะ เอาจริงๆ ทำเป็นเล่นไป มา พญาวานอส เออ โอเคครับ ก็กลัวมันจะแตกเลยมาอัดคลิปไว้ก่อนแล้วกัน โอเค แสงม่วงมาแล้ว จากบวกสอง น่าภูมิใจไหมวะเนี่ย โอเคครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ ตัวต่อไปครับ สลาตัน อิบราฮิโมวิช นะครับ สลาตัน วิภาวดีรังสิต ก็ เป็นก๊อตทั้งทีนะ ต้องติดแล้วแหละ สี่บวกสามด้วยอ่ะ ติดอย่างเดียวคือไม่มีแต้มอัปเกรดนี่แหละครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เป็นก๊อตทั้งที จะมาแตกได้ยังไง ใช่ไหม มา สามทีดีกว่า เสียว สาม สอง แล้วก็หนึ่งครับ ไป ก๊อต อิบราฮิโมวิช อือหือ ยังแตกอีกอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ได้บวกหนึ่ง ทำเป็นเล่นไปครับ ตีมาก็หลายตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ยังติดแค่ ถ้าไม่นับกาเลตเบลบวกสองนะก็ติดแค่ตัวเดียวอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่า ฟอร์มโคตรระยำ ระยำซ้ำไม่แห่เลยแหละ แต่ก็ยังไม่หมดครับ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ตัวต่อไปครับ ซาจิโอ รามอส นะครับ ปีนี้ผมว่าอย่างหล่อนะ แบบทรงผมสั้นนี้อย่างหล่ออะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับการตีบวกเลย ก็บวกห้านะครับ ก็ ติดหน่อยแล้วกัน บวกห้า ไม่ติดมานานแล้วครับ ตีไม่ติดมานานแล้ว หลายตัวเกินไปแล้ว ไปครับ รามอส รามอส อือหือ ลาก่อน ลาก่อยเลยครับ รามอสเนี่ย โอ้ ยังไม่ติดให้กูอีก ใจร้ายเกินไปเปล่าวะ ตีแม่งกี่ตัวแล้วเนี่ย แตกแม่งยับเยิน เซ็ง ชิบหาย ตัวต่อไปครับ เป็นพ่อหนุ่มเซ็กเทปนะครับ คาริมเบนเซม่าครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งตีเพื่อนร่วมทีมเขาแตกไปนะครับ รามอส กู้หน้าให้กันหน่อยดิ เบนเซม่า ทำได้ไหม ทำได้ครับ เยี่ยมมาก ถามเองตอบเองซะงั้น ไป ผมว่ามีแววว่ามันจะติดนะตัวเนี้ย อื้อหือ โอ้ย หนัก งานนี้หนัก อืม ทำไมวะ หรือว่าผมควรจะหยุดการตีบวกไว้ก่อนฮะ ช่วงนี้นี่ตีอะไรก็เจ๊งไปหมด หรือว่าต้องหยุดพักไว้ก่อน วางมือไปก่อนอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โห แม่งเอ้ย ก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังเป็นเด็กราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอีกนะครับ น่าใช่นะ สองตัวที่ผ่านมาก็เป็น เด็กมาดริดหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นพญาวานอนกาเรตเบลนะครับ ตัวสุดท้าย บวกห้า สี่ร้อยสามสิบล้านนะครับ บวกสี่มันแค่ร้อยเจ็ดสิบล้าน นี่คือแบบราคามันห่างกันมากเลยนะ ถือว่าล่อใจให้ตีบวกมากๆเลยครับ ก็ตัวสุดท้ายก็ขอเน้นหน่อยเพื่อความหล่อแล้วกัน ตีล่อกันก่อนครับ สามตัวนี้แตกก็ น่าจะ ติดนะ เฮ้ย โอ้โห แม่งขัดดวงชิบหายเลยวะ ไม่มีขาย ยอดเยี่ยม เอาเป็น นี่ก่อนแล้วกันครับ สี่หนึ่ง โอ้โห ไม่เซ็งว่ะ พังหมด พังหมด เออ แตกครับ อืม แล้วก็ ไม่มีขายจริงๆใช่ไหม โอเค เอาเป็น สี่หนึ่ง แล้วกัน เผื่อกู้ได้แล้วก็ เอ้ย ห้าหนึ่ง เลยแล้วกันครับ ถ้ากู้ได้ ให้กู้ได้ก็จะเอามาตีเป็น สี่ บวกสี่แล้วกัน โอเค ไป ได้บวกหนึ่งครับ โอเค เขาล็อกอยู่ครับ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขึ้นเลยครับ ขึ้นการเรตเบลไปเลย แตกไปนะ อย่าติดนะ โอเคครับ เรียบร้อย ตัวรอของเราได้แตกแบบสมบูรณ์เรียบร้อยครับ สามตัวติด มีหรือมันจะไม่ติด หึ แต้มก็มี เอาไงล่ะ การเรตเบล มา ตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็อย่ามาขัดกำลังใจกันเลยครับ การเรตเบล ติดให้กันเถอะ ไปครับ แสงม่วง ขอตัวสุดท้าย ขอร้อง เออ <sighs> นี้ไม่ค่อยโล่งอกขึ้นมาหน่อยครับ โล่งอกขึ้นเยอะเลยด้วยซ้ำ ตีบวกตัวสุดท้ายติดก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ สี่ร้อยสามสิบ ล้านครั้งนี้ก็ บรรลุเป้าหมายครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย